สวัสดีครับ นี่ผมก็สิมารีวิว เพนียดคอนบนนะครับ เป็นระบบไกปืนนะครับ นี่นะครับ สปริงสีคำอยู่ตรงนี้นะครับ คือลวดยึดไว้คำกับโตคอนนะครับ มารีวิวเรื่อง ระบบกลไกมันเนาะครับ กลไกตัวนี้ ผมว่าจะถอดออกมาให้เบิ่งอยู่ครับบัดนี้มันหยอดกาวก่อนแล้ว แล้วก็มันคาสปริงตัวนี้นะครับ เลยถอดออกมาให้เบิ่งบ่ได้ นี่นะครับ ตัวระบบไกมัน ตัวนี้สิเป็นสปริงดันหลังไว้เนาะครับ ระบบไกปืน เป็นคล้ายๆงองูเนาะครับ คือกันนะครับ กับงองู นี่ครับ ส่วนระบบการประกอบนะครับ จะประกอบให้เบิ่งครับ เวลาใส่ระบบไกปืนตัวนี้ผมจะเฮ็ดซ่อนไว้นะครับเดี๋ยวเอาไม้มาปิดไว้นะครับ นี่นะครับ มันจะปิดหม่องนี้นะครับ ที่เห็นแต่จำนวนเห็นแต่หัวไก่ กับหม่องตัวค้อนนะครับเหล็ก ส่วนการขึ้นขั้นฝาดนะครับจะขึ้นให้เบิ่ง นี่นะครับ เวลาขึ้นขั้นฝาดอย่าให้มันติดให้มันของน้ำมูนี่นะครับ ผมก็สิใส่กระดาษทรายหูทองมันออกนะครับ ถูทองออก เพื่อที่ว่าเวลาตาข่ายเฮาหลุดแลนตีลงมานี่มันสิบ่ได้ติดขัดเนาะครับ เวลาเฮาเช็คมาสิหูดมาตาข่ายมันติดบ่ ให้ตาข่ายมันปลิวไปตามได้เลย ครับ ถ้าสมมุติเฮาห่างปุ๊บ เวลาเฮาฟาด เวลานกมันมาเกาะปุ๊บ ตาข่ายหาลางเที่ยมันสิมาเกาะ มาของน้ำงาใหม่เนาะครับ ของน้ำค้อนเฮานี่ มันสิเฮ็ดให้ชะงักอยู่จั่งซี้ฟาดนกบ่ตบสุดเนาะครับ ส่วน เวลาตั้ง คันฟาดกับค้อนเนาะครับ ประมาณใดพอดี กำปั้นครับ หนึ่งกำปั้นเนาะครับ ตัวนกเฮาก็สิประมาณส่ำกำปั้นแหละครับ เวลานกป่ามันเหยียบตึ๊บ ระยะตะข่ายตบปึ๊บมันสิอยู่จั่งซี้นะครับ มันสิพอดีนก นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิฟาดให้เบิ่งนะครับ ขึ้นคันฟาดมา บ่มีของเนาะครับ ตัวนี้ ผมสิใส่กระดาษทรายเรียบนะครับ ส่วนเวลาประกอบเนาะครับ ใส่ละสปริงโอ้นี่ในมือ เวลาประกอบใส่สปริงเข้าไปนะครับ ตัวข้างในนี่ผมจะเจาะหูไว้นะครับ นี่ ครับ เจาะที่มีเจาะหูไว้อยู่ครับ เจาะเป็นหลุมไว้สำหรับ สปริงมันที่เข้าไปอยู่ล็อกของมันนะครับ ก็คือใส่สปริงเข้าไป จั่งซี้ก่อนนะครับ ที่เข้าหูไปเรียบร้อยจั่งซี้ ตัวไกเนี่ยครับ เอาปลายมันนี่สอดเข้าไปก่อนเนาะครับ ปลายไกสอดไป สปริงนี่นะครับ ปลายไกสอดเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ใส่จั่งใดล่ะ บางหันก็ลืมเร็วๆ เอาใส่ไกเข้าไปก่อนก็ได้ครับ ใส่ไกเข้าไปก่อน ใส่ไกเข้าไป สปริงแหย่ลงไปมันจะมีรูอยู่ด้านหลังนะครับ จะมีรูปึ๊บ แล้วมากดสปริงใส่ครับ อยู่ลักษณะนี้ เด้งแล้วแม่นบ่ครับ บัดนี้เราใส่สลัก ห่วย มีแต่แนววางลืมหม่องเด้อ โอ้ พี่เห็นแล้วครับ <coughs> นี่ครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ใส่สลักเข้าไปนะครับ โอ้โห จะเห็นนำบ่ เนี่ยมันอยู่ไล่ข้างเนาะครับ มันจะเด้งพอดีเห็นเนาะครับ ดูเหมือนอาจจะติงนิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันระยะมันพอดีนะครับ เหมือนเดิมครับผม ขึ้นคันฟาดมามือเดียวครับ ตัวปลายชานบ่มีของนะครับ ตาข่ายหลุดลงมาได้บ่เป็นหยัง ดึงขึ้นได้เลยครับ ปึ๊บ คันฟาดมาปึ๊บ กดลงเลยนะครับ ให้มันอยู่ระหว่างล็อกกลางได้นะครับ บ่ลักลั่นเนาะครับตัวนี้ ที่เขย่าปานใดก็ได้เนาะครับตัวนี้ แต่ว่าค้อนเบานะครับ หลุดตะข่ายขึ้นมาจากนิดหนึ่งนะครับ อ๋อ อย่าเสีย เอ้า รีวิวรอบใดเป็นจั่งซี้ตลอดนะครับ เนี่ย รีวิวรอบใดเห็นเลย กับระยะต่อค้อนที่เบาเนาะครับตัวนี้ นี่เนาะครับ ที่ต่อค้อนอยู่ประมาณนี้ เกาะปึ๊บ มาดันลงล็อกนะครับ ที่พอดี เลื่อนตะข่ายไปให้มันชิดแนบกรงจักนิดนึงนะครับ ด้านหน้าที่อยู่ประมาณนี้ครับ เป็นย่อนนิดนึง อยากอายเด้ รีวิวรอบใดเป็นตะไคร่ <laughs> นี่ก่อนเนาะครับ ระบบไกปืนที่อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนการตั้งค้อนนี่ ส่วนการตั้งค้อนจะตั้งง่ายๆครับ อันนี้ผมหยอดกาวเบิดแล้วเนาะครับ จั่งว่าหันมันเตาะนิดเดียวบ่ลั่นเนาะครับ เตาะนิดเดียวบ่ลั่น เตาะแตะหน่อยจั่งซี้ บ่ลั่นแม่นบ่ครับ ให้เรา อันนี้มาครับ อาจารย์จะเห็นปลายชานแม่นบ่ครับ ตัวคันฟาดเนาะครับ ให้เราจับสองมือจั่งซี้นะครับ นี่ครับ ดันโป้มือเข้าไป แต่ว่านิ้วนี่ให้เราดันขอบไว้นำนะครับ ดันเข้าไปจักหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ หน่อยหนึ่งจั่งซี้ ดันเข้าไปปุ๊บขึ้นคันฟาดมาเลยครับบัดนี้มันสิหลวมพอดีครับ แต่ว่าระยะเนี่ย มันสิเตาะน้อยเดียวลั่น มันสิลั่นเร็วหลายก็ นกยังบ่ทันหุบปีกนะครับ เวลาจังหวะนกลงปุ๊บ มันยังบ่ทันหุบปีก มันสิเฮ็ดให้ตีถูกปีกนกไปนำจั่งซี้นะครับ อาจเฮ็ดให้นกปีกหักอิหยังไปจั่งซี้นะครับ หรือว่านกมันสิช้ำหลาย กะว่าให้นกมันจับคอนปุ๊บ แล้วคันฟาดตีพอดีนะ อันนี้มันสิเตาะน้อยเดียวเด้อครับบัดนี้ นี่ครับ มันเตาะน้อยเดียว แตะ มันสินี่เลย ตัวนี้ค้อนอยากแข็งแหน่อยู่หน่อยหนึ่งครับ ค้อนอยากแข็งดัดลงอีกครับ อันนี้จะเป็นค้อนเบาสุดเลย เบาสุดแท้เลยครับอันนี้ เดี๋ยวมันก็สิมิ่นพร้อมไหม ผมว่าไหม มิ่นโพด แต่ว่ามิ่นก็แล้วแต่ จั่งซี้ นี่ครับ บัดพอมันมิ่นแล้ว เตาะหน่อยเดียวก็ลั่นครับ แต่ว่าอยากรู้ว่ามันลักลั่นบ่ เขย่าเบิ่งได้ครับ เพราะว่าสปริงมันค่อนข้างที่สิแข็งอยู่ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวส่ำนี้นะครับ กับเพนียดคอนบนระบบไกปืนเนาะครับ ตอนนี้ก็เสร็จอยู่ช่วงประมาณ 2 ทุ่มครับ อันนี้รอส่งลูกค้าวันจันทร์เนาะครับ ทีแรกว่าสิส่งมื้ออื่น เลยเลื่อนไปส่งวันจันทร์ พอดีได้เทสระบบให้พร้อมเนาะครับ แล้วก็สิมีอีกหลังหนึ่งครับผม เป็นรากไม้ดู่ บ่ฮู้สิเห็นนำบ่เนาะครับ รากไม้ดู่ ค้อนประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นค้อนบนคือกันครับ ค้อนบนรากไม้ประดู่ครับผม อยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนหน้าชานก็ยาวส่ำกันครับผม 45 เซน เดี๋ยวมื้ออื่นสิออกเทสให้อาจารย์เพิ่นอยู่ เป็นจั่งใดหมานบ่หมาน <laughs> นี่ก็ขอจบการรีวิวส่ำนี้เนาะครับ